พูดนะ Khó chịu vô cùng.
Khó chịu vô cùng.
Milk Milk ต้องฝึกพูดนะครับ
มาเขาเจ็บ
Khó chịu vô cùng.
Khó chịu vô cùng.
ทุกคนบอกว่าเขาเขาเจ็บโบกมแบบว่าแบบรำคาญมากคิดแบบนี่มันนี่นี่หมายถึงว่าทุกคนอิจฉากับคนที่ได้รับรางวัลไปอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
Đúng rồi, nó đó là đang cái câu đang trend thôi, mọi người cũng vui vui với nhau thôi.
แต่ว่าเอ่อทุกคนอย่าอย่าไปเข้าใจผิดนะคะมันเป็นคำที่ trending ที่เวียดนามค่ะ
Ừ, ok. À, và MilkLove thân mến, nãy giờ là hai bạn đã dành rất là nhiều cái hoạt động cũng như là những cái điều thú vị dành cho fan fan. Nhưng ngược lại, các bạn fan hâm mộ ngày hôm nay cũng sẽ dành một điều rất bất ngờ dành cho MilkLove.
ก่อนหน้านี้เราก็มอบความสุขกับแฟนๆมาหลายอย่างเลย แล้ววันนี้แฟนๆอยากมอบความสุข แล้วก็ความทรงจำให้ทุกทั้งสองอีกอีกนิดนึง
โอ้
Ok ไหมครับ
โอเค
พร้อมหรือยังครับ Nếu mà mà sẵn sàng rồi, xin mời MilkLove sẽ hướng mắt lên màn hình nha.
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญดูบนหน้าจอเลยค่ะหันหลังมาดูหน้าจอเลยค่ะยืนยืนตรงนี้
ดังมาก so long.
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ จริงๆเราเคยมี challenge ที่พวกเราแปดวิแบบพวกเรากับเพื่อน แต่ว่าเรื่องนี้พวกเราไม่แปดวิแล้วนะคะ ก็มาดูให้ดูนะคะ
คือมันจะมี moment ของ MilkLove ที่แบบทุกคนไม่ได้เห็น แต่จะไม่ได้เห็นกับองศาซันค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เรายอมแพ้ในช่วงที่ออกกองหรือว่าถ่ายทำซีรีส์ ยี่สิบสามจุดห้าค่ะพวกเราจะนึกถึงแฟนๆที่รอคำว่า coming soon มาตลอด
ก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแฟนคลับเหมือนกัน ถ้าไม่มีแบบ ถ้าไม่มีแฟนคลับ support ขนาดเนี้ย เราจะไม่ได้มาเป็นองศาแล้วก็ซันค่ะ
ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ทำให้ MilkLove มีวันนี้
ขอบคุณพี่มิวก่อนละกันที่เป็นองศาได้ดีมากๆ แล้ว ก็เป็นพี่มิวที่ดีมากๆให้สำหรับ Love เหมือนกัน
เรารู้สึกว่าแบบมันมากกว่าแค่เพื่อนร่วมงานพี่ร่วมงาน มันกลายเป็นแบบพี่น้องที่แบบรักและ support กัน
เออความรู้จักกับน้อง Love ทำให้หนูเรียนรู้แบบความเป็นผู้หญิง strong
ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้อง Love นะคะ หลังจากนี้ก็ขอให้เราได้อยู่ชวนกินนู่นกินนี่ด้วยกันไปนานๆนะ อยู่กับพี่อาจจะปวดหัวหน่อยแต่ว่าสู้ๆไปด้วยกันนะ ตื่นแล้วเหรอ จะไม่ตื่นแล้วใช่ไหม ตื่นแล้วเหรอ
เราซันนะ เธอชื่ออะไรหรอ
Ra mắt มาก
Dễ thương phải không ạ? À? Rất là dễ thương phải không ạ? À?
Không biết là bây giờ cảm xúc của Milk và Love sau khi xem video clip vừa rồi mình như thế nào ạ? À?
ไม่ทราบว่าหลังจากที่ดู fan project เมื่อกี้รู้สึกตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ โอ้รู้สึกน่ารักมากๆเลยค่ะ คือหลายๆหลายๆครั้งก็เห็นแบบมีคนเวียดนามแบบแท็กมาว่าอยากให้มาที่เวียดนามบ้างอะไรอย่างงี้ก็ได้มาเจอกันแล้ว ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ
Mình cảm thấy rất là dễ thương à, vì mình đã thấy là rất nhiều lần các bạn fan Việt Nam tag mình vào và nói rằng là muốn mình đến Việt Nam, và cuối cùng là mình cũng đến được đây rồi. Và hôm nay mình thấy rất là vui và rất là dễ thương ạ. À.
แล้ว Milk ครับ
ค่ะก็ไม่ต้องรอคำว่า coming soon แล้วนะคะ เพราะว่าเจอแล้วแล้วก็อาจจะเจออีก เจออีกตลอดไป
À, còn Miêu thì cảm thấy rằng là sau khi mà ngày gặp ngày hôm nay có cơ hội gặp nhau rồi thì bây giờ chắc chắn rằng là em muốn gặp nhau nhiều hơn nữa ạ.
มีอะไรพูดอีกไหมครับ
À, cả hai có chia sẻ gì thêm không ạ? มีอะไรอยากแชร์อีกไหมคะ Và
โอเค Nếu mà bây giờ MilkLove ơi, chúng ta sẽ cùng chụp hình với tất cả các bạn fan hâm mộ ở đây nha.
เดี๋ยวตอนนี้
ถ่ายรูปเนาะ
เราจะถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปเป็นที่ทรงจำให้กับทุกๆคนนะคะ
โอเค
โอเคเชิญค่ะ
เชิญครับ mọi người chuẩn bị nha mọi người. Mấy cái uh, banner.
โอเค เชิญมิวลับหันหลังแล้วก็ถ่ายรูป
Ủa vậy luôn hả?
ไม่ใช่เค้ก ยืนตรง
โอเค.